กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสังคมแดงโชติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พรรคภูมิใจไทยครับวันนี้ผมมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมานำเรียนต่อท่านประธานจำนวนสองเรื่องครับเรื่องแรกครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนมาจาก ท่านร้อยตำรวจตรีทิติเนตรสว่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามร้อยยอดในการขอติดตามโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโครงการก่อสร้างเส้นทางท่องเที่ยวบึงบัวชายหาดสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการก่อสร้างสะพาน ยกระดับแนวใหม่ ลักษณะเป็น ทางลัดเลาะไปตามริมบึงและเชิงเขาภายในพื้นที่คาบเกี่ยวกับเขตอุทยานสามร้อยยอดครับระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรซึ่งในการออกแบบเนี่ยทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันครับว่าต้องการแบบถนนไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งโครงการดังกล่าวได้ผ่านการประชุมของคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดหรือคณะกรรมการแผกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผ่านไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยแล้วหากโครงการดังกล่าวสำเร็จจะส่งผลดีทั้งด้านการท่องเที่ยวด้านการคมนาคมรวมถึงจะยังเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยครับผมจึงขอนำเรียนผ่านท่านประธานไปยัง กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมสำนักงานอุทยานแห่งชาติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ช่วงเร่งรัดพิจารณาโครงการดังกล่าวให้เกิดผลสำเร็จด้วยครับ เรื่องที่สองครับท่านประธานผมได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากท่านนายกพีระสุกิจปานีนิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่เก่าเรื่องปัญหาภัยแล้งครับโดยที่แหล่งน้ำดิบตามธรรมชาติของตำบลไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอดมีสภาพตื้นเขินครับทำให้น้ำไม่เพียงพอต่อการใช้ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ทั้งภาคอุปโภคบริโภคและการเกษตรซึ่งหากก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ ห้วยหนองกระชิดหมู่เจ็ดบ้านเนินพยอม ตำบลไร่เก่าได้และอ่างเก็บน้ำ บ้านห้วยล่อนแก่งหมู่หกตำบล ไร่เก่า ได้ก็จะสามารถบรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนครับผมจึงขอนำเรียนผ่านท่านประธานไปยัง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ช่วยผลักดันโครงการดังกล่าวเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในระยะในระยะยาวด้วยครับขอบพระคุณครับ